ตำรวจเชียงใหม่จับกุมผู้ใหญ่บ้านนาเกียนพร้อมเครือข่ายพ่อค้ายาเสพติดรายย่อย ทหารพรานปะทะกองกำลังไม่ทราบฝ่ายลำเลียงยาบ้าเข้ามาในประเทศไทยเสียชีวิต 7 รายยึดยาบ้าอาวุธปืนจำนวนมาก CPO ร่วมกับ 7-Eleven สร้างเครือข่ายเยาวชนลดใช้ถุงพลาสติกกับกิจกรรมคิดถุงคิดถุงซีซั่น 4โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ซ้อมแผนเหตุเพลิงไหม้พร้อมช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย คณะกรรมการประเมินคัดเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนดีเด่นระดับภาคเข้าตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านสันต้นแหนหลังได้รับคัดเลือกเข้าแข่งขันระดับประเทศ องค์กรนักวางแผนวิชาชีพทางการศึกษายื่นหนังสือเสนอต่อประธานคณะกรรมาธิการศึกษาและกีฬาขอเสนอปรับระบบบริหารงานครูทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพในการบริหารมากขึ้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นนะคะในวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม 2558 ค่ะพบกันเช่นเคย 18 นาฬิกาโดยประมาณทุกวันนะคะทาง LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะไปดูในเรื่องของยาเสพติดค่ะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้จับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านบ้านนาเกียนค่ะพร้อมเครือข่ายยาเสพติดรายย่อยนะคะรวมไปถึงของกลางกว่า 30,000 เม็ดค่ะ เช้าวันนี้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พลตำรวจตรีมนตรีสัมบุญนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พันตำรวจเอกศักดิ์ศรียะปะละผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงดาวร่วมกันแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดรวม 3 คดีของกลางยาบ้าทั้งหมด 37,150 เม็ดจากการกวาดล้างตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้ปราบปรามและหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างจริงจังในทุกพื้นที่หวังคืนความสุขให้กับประชาชนและชุมชนโดยคดีแรกนะคะเป็นคดีที่สภ.ดอยเต่าค่ะจับกุมนายโป๊ะเคลพนาลีรำไพอายุ 38 ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่และนายเจษฎามิตรสาธิตอายุ 58 ปีอยู่บ้านเลขที่ 115 หมู่ที่ 12 ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันนะคะและรายที่ 3 ค่ะนางสาวเตโปะในพีโชบนอายุ 33 ปีบ้านเลขที่ 127/2 หมู่ที่ 8 ตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยพร้อมของกลางค่ะยาบ้าจำนวน 15,150 เม็ดเหตุเกิดที่โกดังไม่มีเลขที่นะคะที่หมู่ที่ 1 ตำบลบงตันอำเภอดอยเต่าค่ะ ในส่วนของคดีที่2นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดเชียงใหม่จับกุมตัวนายสุทธิชัยจะคาอายุ 21 ปีบ้านเลขที่ 906/1 หมู่ที่ 8 ตำบลแม่ข่าอำเภอฝางและนางสาวอีเสาจากาอายุ 19 ปีบ้านเลขที่ 66 หมู่ที่ 8 ตำบลแม่ข่าอำเภอฝางพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 10,000 เม็ดรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีน้ำเงินดำทะเบียน 1 กไก่ทผู้เท่า 7990 เชียงใหม่โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียเหตุเกิดที่ศาลาที่พักริมทางหน้าโรงเรียนเชียงดาววิทยาคมค่ะ และคดีที่3นะคะเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาค 5 จับกุมตัวนายชยพลหรือพลนิยมพันกุลอายุ 41 ปีค่ะเป็นชาวตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 12,000 เม็ดเงินสดจำนวน 810,000 บาทรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Dream สีเขียว1คันนะคะหมายเลขทะเบียนคอควายบใบไม้สบฤษี416 เชียงใหม่ค่ะโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียสีดำ1เครื่องนะคะเหตุเกิดที่บริเวณลานจอดรถด้านข้างเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาป่งแยงนอกหมู่ที่ 2 ตำบลป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 3 คดีนะคะพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าในการปฏิบัติการกวาดล้างในเรื่องของยาเสพติดพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะต่อไปไปดูในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกันบ้างค่ะเมื่อวานนี้ทหารพลานนะคะได้มีการปะทะกับ ผู้ต้องหานะคะในคดีค้ายาเสพติดซึ่งเป็น กระบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญด้วยนะคะจึงเกิดการปะทะกันนานกว่า 10 นาทีค่ะเป็นเหตุให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะเสียชีวิตถึง 7 รายค่ะ เมื่อเช้ามืดวันนี้บริเวณป่าแม่จันหลวงตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายพันเอกอดุลลอยฟ้าผู้บังคับการชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยทหารที่ 31 พร้อมนำกำลังทหารพลานออกซุ่มโจมตีกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดไม่ทราบสัญชาติพร้อมกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะคะที่ได้เดินเท้าลำเลียงยาบ้าเข้ามาในประเทศไทยขณะเดียวกันได้ประทะกับกลุ่มลำเลียงยาเสพติดประมาณ 10-15 คนค่ะนานกว่า 5-10 นาทีนะคะสามารถยึดของกลางเป็นเฮโรอีนจำนวน 7 เป้ไม่ทราบน้ำหนักค่ะปืน AK47 นะคะจำนวน 1 กระบอกพร้อมซอง 1 ซองค่ะผลจากการปะทะของฝ่ายทหารพรานแล้วก็กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะคะปรากฏว่าฝ่ายทหารพรานปลอดภัยค่ะส่วนฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตถึง 7 รายค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการกวาดล้างกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญของภาคเหนือนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้ลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยของเรานะคะและหากไม่มีการปะทะกันในครั้งนี้ก็อาจจะมีการส่งยาเสพติดไปยังจังหวัดอื่นๆด้วยนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือของเราค่ะซึ่งถือว่าเป็นจุดที่อันตรายแล้วก็ใกล้ที่สุดนะคะกับเขตแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ ข่าวต่อไปไปดูในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะ CPO ก็ได้ร่วมกับ 7-Eleven ในจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงหน่วยงานภาคเอกชนและก็ราชการนะคะ ได้ร่วมใจกันค่ะ รณรงค์ให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ รวมถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ หันมาลดการใช้ถุงพลาสติกมากขึ้นค่ะ ที่บริเวณตลาดวโรรส นายบัญญัติคำนูนวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท CPO จำกัดมหาชน พร้อมเจ้าหน้าที่และพนักงาน 7-Eleven ร่วมกันเดินรณรงค์ลดละเลิกใช้ถุงพลาสติก และได้ร่วมกันเดินรณรงค์นะคะประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนยุพราช และอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ต่อค่ะ เพื่อให้ประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยว ได้หันมาร่วมใจกันนะคะ ลดการใช้ถุงพลาสติก อันเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน และปัญหาขยะตามมาค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวของภาคเหนือ ดังนั้นจึงมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ เข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่อย่างไม่เว้นแต่ละวันทำให้มีปัญหาขยะตามมา60%เป็นขยะพลาสติกนะคะ หากขยะเหล่านี้มีวิธีทำลายแบบไม่ถูกวิธี ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ สอดคล้องกับนโยบายของ CPO นะคะ ในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อตอบแทนสังคม ด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายค่ะ และกิจกรรมการลดใช้ถุงพลาสติกก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะคะ ที่ CPO ได้เชิญชวนให้พ่อค้าแม่ค้า ประชาชนรวมถึงนักเรียน มาร่วมใจกันรณรงค์การลดใช้ถุงพลาสติก เพื่อลดปัญหาและลดปริมาณขยะ รวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมในอนาคตค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการเสวนาพิเศษหัวข้อรวมใจคนเชียงใหม่ลดใช้ถุงพลาสติก พร้อมเชิญชวนเยาวชนรุ่นใหม่นำโดยน้องๆโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะ มาร่วมในกิจกรรมเชียงใหม่เมืองสะอาดปราศจากถุงพลาสติกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังสำคัญที่จะช่วยลดปัญหาการใช้ถุงพลาสติกได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
7-Eleven นะครับเรารณรงค์เรื่องการลดใช้ถุงพลาสติกมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นเวลา 4-5 ปีแล้วนะครับ หลังจากที่เรารณรงค์ผ่านสื่อสารมวลชนนะครับเราก็พบว่าเราคงต้องออกมารณรงค์ตามพื้นที่จริงด้วยนะครับเพื่อให้พี่ได้มีโอกาสสัมผัสกับของจริงว่าทาง ผู้ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยมีทัศนคติอย่างไรนะครับ เรารณรงค์มาหลายจังหวัดนะครับในภาคเหนือเนี่ยก็มีทั้งที่นี่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มีลำพูนมีพิษณุโลกนะครับจะ รณรงค์ไปเรื่อยๆนะครับให้ครอบคลุมทั้งประเทศนะครับเป้าหมายก็คือว่าเพื่อให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยมีให้ความสำคัญเรื่องของการใช้ถุงพลาสติกอย่างคุ้มค่าเริ่มต้นก็คือใช้ให้น้อยลงนะครับหรือในบางครั้งก็ถ้าจำเป็นต้องใช้ก็อยากจะให้ใช้ซ้ำหลายๆครั้งจนกระทั่งถุง ฉีกขาดจนใช้ไม่ได้แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการช่วยกันลดโลกร้อนภาวะลดโลกร้อนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านทราบดีว่า ถุงพลาสติกเนี่ยเป็นขยะที่มีปริมาณมากที่สุดในบรรดาขยะด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวการทำให้เกิดภาวะการหลายอย่าง เช่นง่ายๆก็คือถ้าเกิด ถุงไปอยู่ตามท่อน้ำอย่างเงี้ยก็จะเกิดภาวะน้ำท่วม ซึ่ง พี่น้องประชาชนทุกท่าน คงได้รับผลกระทบนะครับ
ค่ะก็อย่างที่เราทราบนะคะปัญหาเกี่ยวกับถุงพลาสติกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะคะซึ่ง ถุงพลาสติกเหล่านี้นะคะหากมีกระบวนการที่ทำลายไม่ถูกวิธีก็จะเป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะซึ่งอย่างที่เราทราบค่ะว่ามันต้องใช้เวลาในการย่อยสลายนะคะถึง 10 ถึง 20 ปีเลยนะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมากนะคะในการที่จะทำลายถุงพลาสติกเหล่านี้ดังนั้นค่ะเราเองเป็นอีกหนึ่งคนนะคะจะช่วยได้ในการลดภาวะโลกร้อนและก็ลดปริมาณขยะเกี่ยวกับถุงพลาสติกด้วยการที่เราไปซื้อของที่ตลาดนะคะก็หันมาใช้ตะกร้าแทนการใช้ถุงหรือว่าซื้อของหลายๆอย่างอาจจะใส่ถุงใบเดียวกันก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะได้ประหยัดที่สำคัญคือลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกเพื่อโลกของเราด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ CPO ได้ตอบแทนสังคมในวันนี้ค่ะ ข่าวต่อไปนะคะไปดูที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการซักซ้อมแผนนะคะเหตุการณ์โดยได้จำลองการเกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นนะคะที่บริเวณชั้น 12 ของอาคารศรีพัฒน์โดยได้มีมาตรการในการขนย้ายผู้ป่วยอย่างรวดเร็วและก็ปลอดภัยด้วยค่ะ วันนี้เวลา 13:30 น.ที่อาคารศรีพัฒน์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ได้มีการซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยรุนแรงภายในโรงพยาบาลขึ้นโดยมีทีมแพทย์เจ้าหน้าที่นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นิสิตวัฒนชริยาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนดอกโดยได้จำลองสถานการณ์เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะคะที่บริเวณชั้น 12 อาคารศรีพัฒน์และได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกมาจากเหตุการณ์ได้อย่างปลอดภัยค่ะซึ่งในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทางเทศบาลนครเชียงใหม่ในการสนับสนุนเจ้าหน้าที่รถดับเพลิงรถกระเช้านะคะเข้ามาช่วยลำเลียงผู้ป่วยไปยังที่ที่ปลอดภัยซึ่งในการฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ต่างๆหากเกิดเหตุขึ้นจริงมั่นใจว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีและปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
โรงพยาบาลสวนดอกเราเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในภาคเหนือครับมีผู้มารับบริการจำนวนมากบุคลากรอาคารสถานที่ก็มีหลายอาคารก็มีโอกาสนะครับเรื่อง อันหนึ่งคือเรื่องอัคคีภัยซึ่งเราก็จะมีการเตรียมการซ้อมรับมือกับอัคคีภัยในการขนย้ายผู้ป่วยหนักผู้ป่วยที่มีเครื่องช่วยหายใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะซ้อมกันยังไงก็มีการซ้อมทุกปีและจะเปลี่ยน สลับการจำลองสถานการณ์ออกไปแต่ละเหตุการณ์ไปเรื่อยๆ คราวนี้ในปีนี้เราซ้อมเหตุการณ์ไฟไหม้บนตึกสูงนะครับชั้น 12 ซึ่งก็จะมีความยากกว่าปีก่อนๆเพราะว่าต้องมีการช่วยเหลือจากทางเทศบาลต้องมีการขนย้ายผู้ป่วยหลายๆชั้นในชั้นล่างที่ผ่านมานะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นการรองรับ AEC และรองรับแขกบ้านแขกเมืองที่มา เที่ยวเชียงใหม่ด้วยครับ เพราะว่าเราให้บริการประชาชนทุกกลุ่มทุกชาติอยู่แล้วครับ
วันนี้นะครับเราก็จะมีการจำลองเหตุการณ์นะครับว่ามันจะมีการเพลิงไหม้ที่ชั้น 12 ตึกศรีพัฒน์ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการ เคลื่อนย้ายคนไข้นะครับจากชั้นต่างๆบนตึกอาคารศรีพัฒน์แล้วก็อาคารเฉลิมพระบารมีซึ่งอยู่เป็นอาคารที่ติดกัน
โปรดทราบโปรดทราบ ขณะนี้เกิดรหัสสีเหลือง
นะครับก็จะ มีการเคลื่อนย้ายคนไข้หนักและคนไข้ท
ที่ชั้น 12 อาคารศรีพัฒน์ครับ
ี่ใช้เครื่องหายใจคือเป็นคนไข้จำลองนะครับไม่ได้เอาคนไข้จริงมานะครับก็จะได้
โปรดทราบโปรดทราบขณะนี้เกิดรหัสสีเหลืองที่ชั้น 12 อาคารศรีพัฒน์
เคลื่อนย้ายคนไข้จาก อาคารชั้นอาคารสูงต่างๆลงมานะครับก็เป็นการฝึกซ้อมของ
โปรดทราบโปรดทราบ
เจ้าหน้าที่นะครับรวมทั้งการตรวจเช็คอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่เราจะมีการเอาไปติดตั้งในสถานที่ที่เราจะรองรับนะฮะคนไข้ที่ย้ายออกไปนะพูดง่ายๆคือเราอาจจะไปเปิด
ขณะนี้เกิดรหัสสีเหลือง ที่ชั้น 12 อาคารศรีพัฒน์
ICU ใหม่ คือ ICU สำรองนะฮะว่าเราจะไปเปิดที่ไหนแล้วเราสามารถในจุดนั้นเนี่ยเราสามารถใช้ได้ดีหรือเปล่าแล้วก็เป็นการทดสอบอุปกรณ์ของเราด้วยอีกครั้ง
ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดอยู่ที่อาคารด้วยนะคะเป็นการเตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุขึ้นจริงก็จะสามารถ ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ออกมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ทันเวลาด้วยนะคะคุณผู้ชมข่าวต่อไปค่ะไปดูในเรื่องของการประเมินและคัดเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนดีเด่นในระดับภาคนะคะซึ่งล่าสุดค่ะทางชุมชนบ้านสันต้นแหนนะคะตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดค่ะก็ได้รับคัดเลือกนะคะให้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในระดับภาคด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ที่บริเวณลานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านสันต้นแหนตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นายชูศักดิ์รู้ยิ่งนายอำเภอสะเก็ดเดินทางมาเป็นประธานในการกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนดีเด่นระดับภาคและมีนายอุดมอินคำนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่คือ นายแพทย์ไพศาลธัญญาวณิชกุลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นายอนุชาแสนไฝ หัวหน้าสาธารณสุขอำเภอดอยสะเก็ดและนายแพทย์ปรีชาสิริจิตราภรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลดอยสะเก็ดพร้อมเจ้าหน้าที่และชุมชนนะคะได้ นำคณะกรรมการชมวิถีชีวิตและศิลปะหัตถกรรมค่ะรวมถึงการแสดงฟ้อนรำนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีดั้งเดิมค่ะพร้อมกับ พาไปเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการให้ความรู้เพื่อสุขภาพชุมชนกินดีอยู่ดีสุขภาพดีทั่วหน้าค่ะซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนบ้านสันต้นแหนนะคะได้เป็นตัวแทนในระดับจังหวัดเข้าประกวดในระดับชาติในการนี้ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทุกด้านค่ะที่จะเข้าประกวดในระดับชาติต่อไปด้วยค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพของบ้านสันต้นแหนนะคะที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าแข่งขันในระดับประเทศต่อไปนะคะปิดท้ายกันด้วยองค์กรนักวางแผนวิชาชีพทางการศึกษาค่ะได้เข้ายื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการศึกษาและกีฬานะคะเพื่อให้มีการปรับระบบบริการงานครูทางการศึกษาให้มีการพัฒนาและก่อให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่วันนี้นายชาญคำพีระแปงนายกสมาคมนักวางแผนการศึกษาไทยพร้อมคณะได้เดินทางไปต้อนรับนายตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการศึกษาและกีฬาที่เดินทางมาตรวจงานที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมยื่นหนังสือเรื่องขอเสนอปรับระบบบริการงานครูทางด้านการศึกษาในฐานะที่ทางองค์กรนักวางแผนวิชาชีพทางการศึกษาขอปรับรื้อระบบการศึกษาเพื่อแก้ระบบและกอบกู้ระบบการศึกษาไม่เอาระบบเดิมนะคะโดยข้อความประกอบด้วยระบบการศึกษายึดผู้เรียนเป็นสำคัญระบบบริหารระบบงบประมาณให้ตรวจสอบและตามหลักสากลและระบบงานบริหารงานบุคคลครูสายผู้สอนครูสายบริหารและครูสายสนับสนุนการศึกษาทั้งนี้เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารให้อยู่ในระบบเดียวกันพัฒนาผู้เรียนให้อยู่ภายในโลกอนาคตอันจะเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาสังคมความมั่นคงและยั่งยืนตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลต่อไปค่ะไปฟังเสียงจากคุณชาญคำพีระแปงนะคะนายกสมาคมนักวางแผนการศึกษาไทยค่ะและนายตวงอันทชัยประธานคณะกรรมาธิการศึกษาและกีฬาค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักการปฏิรูปณวันนี้มันเปลี่ยนไปมันกลับด้าน สมัยก่อนเนี่ยปฏิรูปจากข้างบน ดูโครงสร้างดูซีเติบโตแต่ณวันนี้เนี่ยมันกลับข้าง ก็คือเราจะปฏิรูปโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน พื้นที่เป็นฐานนี่ก็คือการจัดการศึกษาข้างบนจะกำหนดนโยบาย แล้วก็ชี้เป้าลงมา ว่าต้องการคนไทยมีอัตลักษณ์มีคุณลักษณะมีอะไรยังไง เสร็จแล้วทีนี้การดำเนินการให้เกิดคนลักษณะอย่างนั้น ซึ่งในแต่ละภูมิภาคมันจะไม่เหมือนกัน เช่น จังหวัดภูเก็ต ใช่ไหมฮะ จังหวัดลำพูน จังหวัดนครพนม จังหวัดเชียงใหม่ อัตลักษณ์ของคนที่อยู่ตรงนี้นี่มันต้องต่างกัน เช่น จังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยว คนไทยส่วนคนเชียงใหม่ต้องเป็นมัคคุเทศก์น้อย เป็นมัคคุเทศก์เป็นเจ้าบ้านที่ดี และในขณะเดียวกันต้องรักษาวิถีความเป็นคนเชียงใหม่ไว้ นั่นคือเสน่ห์ เพราะฉะนั้นการกำหนดลักษณะอย่างนี้เป็นเรื่องของสภาการศึกษาจังหวัด อันนี้สร้างความเป็น unity นะฮะ สภาการศึกษาจังหวัดก็จะเอานโยบายจากข้างบนเนี่ย มาบูรณาการกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่น เสร็จแล้วก็เป็นนโยบายเป็นแผน ในขณะเดียวกันหน่วยงานทางการศึกษาก็จะนำไปสู่การปฏิบัติ เน้นที่สุดเลยก็คือใช้โรงเรียนเป็นฐานปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นโรงเรียนต่อไปนี้จะเป็นนิติบุคคล รับผิดชอบ งาน นะรับผิดชอบงานที่ตัวเองเพราะฉะนั้นคุณภาพของผู้เรียนเนี่ยไม่เป็นไปตามที่กำหนด ผู้บริหารโรงเรียนโดยคณะกรรมการสถานศึกษาจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ นะตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้น การปฏิรูปครั้งนี้จะต่างจากครั้งที่ผ่านมาก็คือเรายึดพื้นที่เป็นฐาน ข้างบนจะลดบทบาทให้ท้องถิ่นเขามีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น พอเราตราพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2547เนี่ยก็กำหนดให้บุคลากรเหล่านี้มาเป็นข้าราชการครูและบุคลากร ซึ่งเจตนารมณ์ของทางราชการเนี่ยก็ต้องการให้ครูผู้บริหารและบุคลากรเหล่านี้เป็นวิชาชีพชั้นสูง เพื่อที่จะ ประกันว่า บุคคลเหล่านี้จะปฏิบัติหน้าที่ ตามมาตรฐานแล้วก็มีจรรยาบรรณเพื่อที่จะให้ผลผลิตก็คือนักเรียนเนี่ยมีคุณภาพเพื่อที่จะเป็นทรัพยากรในการพัฒนาประเทศแต่ทีนี้จากเจตนารมณ์ตรงนั้นเนี่ยพอมาตราเป็นกฎหมายแล้วเนี่ย ปรากฏว่าข้าราชการครู ก็คือสายผู้สอนข้าราชการด้านการบริหารก็จะมีผู้บริหารโรงเรียนผู้บริหารการศึกษาเนี่ยอันนี้ก็มีการเติบโตมีวิทยาฐานะในส่วนของบุคลากรเนี่ยก็แยกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือศึกษานิเทศเขาเรียกว่าบุคลากรทางการศึกษาตามอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 1 อันนี้ศึกษานิเทศมีวิทยาฐานะเหมือนครูเหมือนผู้บริหารส่วนที่เหลือก็คือบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ควงเล็บ 2 ตรงนี้ให้ไปใช้หลักเกณฑ์และวิธีการที่กพ.กำหนด ประเด็นตรงนี้มันก็เกิดความลักหลั่นเพราะว่าถ้าข้าราชการครูจะมีวิทยาฐานะมีใบประกอบวิชาชีพในขณะที่บุคลากรที่เหลือเนี่ยให้ไปใช้หลักเกณฑ์และวิธีการที่กพ.กำหนด ตรงนี้ไม่มีวิทยาฐานะไม่มีเงินประจำตำแหน่งเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ปฏิบัติหน้าที่ด้านการศึกษาเหมือนกันอยู่ในหน่วยงานเดียวกัน แต่ศักดิ์และสิทธิ์แล้วก็ระบบค่าตอบแทนความก้าวหน้ามันหลากหลายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันผิดหลักการสากล หลักการสากลเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ทำงานเหมือนกันเทียบเคียงกันได้และอยู่ในหน่วยงานเดียวกันต้องได้รับศักดิ์และสิทธิ์ที่เสมอกัน แล้วก็เจตนารมณ์ของสภาครูนี่ก็กำหนดไว้ว่าเป็นวิชาชีพชั้นสูง แต่คนเหล่านี้ที่ผมพูดถึง 38 คเล็บ 2เนี่ยไม่ได้รับศักดิ์และสิทธิ์ตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ผิดเจตนารมณ์ตรงนี้มันส่งผลนะครับเพราะว่าบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยเป็นภารกิจเขาก็คือมีหน้าที่สนับสนุนโรงเรียน สนับสนุนครู
คือมาครั้งแรกเนี่ยเรามาเป็นการเริ่มต้นในการมารับฟังความคิดเห็น ว่ามีประเด็นใดบ้างในการจัดการศึกษาที่จะต้องปฏิรูป แต่คราวนี้ประเด็นเหล่านั้นได้สรุปออกมาเป็น3เรื่องก็คือปฏิรูปเพื่อแก้ปัญหาของประเทศ แก้ปัญหาเรื่อง คอร์รัปชันแก้ปัญหาเรื่องความไม่ปรองดองในชาติ แก้ปัญหาเรื่องคุณภาพการศึกษา ประการที่ 2 ปฏิรูปการศึกษาเพื่อต่อยอดสิ่งที่ดีอยู่แล้ว เช่นการจัดการศึกษาระบบ Dual System ซึ่งคราวนี้ก็จะมาทำที่เชียงใหม่เป็น step ที่ 2 และประการที่ 3 เป็นการปฏิรูปการศึกษาเพื่อไปสู่บูรณาการใหม่นั่นหมายความว่าการปฏิรูปการศึกษาคราวนี้จะต้องให้สอดคล้องกับข้อตกลงของประชาคมอาเซียน เช่นข้อตกลงว่าด้วยเรื่องการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับ กฎบัตรอาเซียน หรือธรรมนูญอาเซียนข้อ34ที่ระบุว่า ต่อไปนี้การจัดการศึกษาต้องใช้ภาษาอังกฤษ ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร หรือการที่จะจัดการเรียนการสอนนั้นจะต้องให้สอดคล้องกับปรัชญาชาวโมเหยียนว่าด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมไม่มีประเทศ ไม่มีอาณาเขตสิ่งแวดล้อมก็จะมีอยู่ทั่วไป 3 เรื่องเนี่ยก็จำเป็นอยู่ดีที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นจาก พี่น้องเพื่อนครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนพี่น้องประชาชน ทีนี้ที่ผมพูดถึงว่ามันเป็นช่วงกลางก็คือว่าคราวนี้เนี่ยจากประเด็นที่เรามาฟังมันได้เสร็จสิ้นในบางพระราชบัญญัติแล้ว ซึ่งได้นำเสนอต่อ รัฐบาลเพื่อจะนำเสนอต่อสภาแล้ว เช่น พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ตอนนี้พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติได้มีความเห็นตรงกันระหว่างสปช แล้วก็สนชและรัฐบาลก็คือรัฐบาลนั้นหมายถึงกระทรวงศึกษาธิการครับ เราแก้ไขหลายประเด็น เช่น ประเด็นว่าต่อไปนี้การศึกษาปฐมวัยให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในกฎหมายฉบับเดิมไม่มี อันที่สองต่อไปนี้ประเทศไทยจะต้องมีกรมวิชาการเป็นของกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งแต่ปี 2542 เนี่ยเราไม่มีกรมวิชาการ เท่าที่ผมทราบก็คือ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีกรมวิชาการ ทุกประเทศในอาเซียนมีหมด อาจจะมีชื่อเป็นสภาวิจัยบ้างก็ได้นะครับ เรื่องที่ 3 ที่เป็นเรื่องของ ปัญหาตรงกันทั่วประเทศคือเรื่องการประเมินภายนอกของสปส ต่อไปนี้การประเมินภายนอกสปสที่เราแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้มาตรา 49 ก็คือ เราเห็นว่าสปสจะต้องเป็นการประเมินที่ไม่สร้างภาระให้กับสถานศึกษา การประเมินที่สถานศึกษาใดพร้อมก็เชิญเข้ามา ให้มาประเมิน เป็นแบบประเมินเพื่อสร้างแรงจูงใจ ต่อมาก็คือเรื่องของการแก้ไขบุคลากร ซึ่งคราวนี้เนี่ยที่ประชุมเห็นว่า บุคลากรในกระทรวงศึกษาธิการควรจะเป็นข้าราชการครูทั้งหมด เหมือนกับตำรวจเหมือนกับทหาร แต่ว่าทำหน้าที่คนละอย่าง ก็จะไม่มีบุคลากรทางการศึกษา ไม่ได้มีข้าราชการครูอยู่ต่อไป ก็จะเป็นข้าราชการครูทำหน้าที่สายสนับสนุนการสอน สายผู้สอน สายผู้บริหาร หรือสายนิเทศการศึกษาเป็นต้น
ค่ะการศึกษาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารในรอบวันนี้ค่ะ ติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ